สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องพระสวยพระเก่านะคะ ใน EP ที่ 20 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะก็จัดมาให้พี่ๆชมนะคะ25 รายการเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆจ๋า500 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆจ๋า500 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ ก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าช่องทางการติดต่อยังคงเหมือนเดิมเลยนะคะ ใครมี LINE แอดไลน์มาเลยนะคะพี่ๆจ๋าแอดไลน์ด้วย QR code หรือใช้หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ จะเป็นเบอร์ 0816916282 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพระสวยพระเก่ากันด้วยนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้ก็มาลงให้พี่ๆรับชม9โมงเช้าเลยนะคะพี่ๆจ๋าไม่ได้ลงมา2วันเลยนะคะพอดีติดธุระนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้ว่างแล้วก็เลยมาลงให้พี่ๆรับชมกันนะจ๊ะ อย่าลืมกดถูกใจคลิปวิดีโอให้หนูด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 20 นะคะ เป็น EP วันเสาร์ที่ 23 นะคะพี่ๆจ๋าจะส่งพัสดุให้วันนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าถูกใจรายการไหนก็ติดต่อกันเข้ามาเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพาพี่ๆไปรับชมองค์แรกรายการแรกกันเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่1เลยค่ะพี่ๆคะรายการที่1นะคะเป็นองค์นี้เลยจ้ะพี่ๆนี่องค์สีทอง เป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆจ๋าด้านหน้าเป็นสีทองแบบนั้นเลยนะคะพี่จ๋าก็เรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะคะว่าเราเรียกกันยังไงนะจ๊ะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ500 บาททุกองค์ทุกรายการเลยค่ะส่งฟรีไปรษณีย์ไทยแบบด่วนเลยนะคะต่อไปจ้าเป็นรายการที่2นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่2นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆจ๋าเป็นรายการที่3นะคะ เป็นรายการที่3เป็นเหรียญโสธรนะคะพี่ๆเป็นห่วงเชื่อมนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆจ๋าพระบ้านๆนะคะจัดมาให้ชม25รายการเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆจ๋าดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจแล้วค่อยติดต่อกันเข้ามาเด้อพี่เด้อรายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่3นะคะ500 บาททุกองค์นะคะถ้ามีถูกใจก็ติดต่อกันเข้ามานะคะถ้ายังไม่มีถูกใจนะคะเรายังมี EP หน้าให้พี่ๆติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่4จ้าเป็นพันรอดนะคะพี่ๆองค์นี้เก่าแล้วก็สวยมากพี่ๆจ๋านี่ เลี่ยมตลับสีทองแบบนี้เลยพี่ๆจ๋านี่นะ ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่4นะคะ รายการที่4นะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่นะ ดูให้ถูกใจดูให้ชอบใจนะคะแล้วค่อยติดต่อกันเข้ามาเด้อพี่เด้อ นี่นะคะพระรอดรายการที่4นะคะเรียมตลับพร้อมใช้งานเลยนะคะต่อไปค่ะพี่ๆจ๋าเป็นองค์ที่5เลยค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยพี่ๆจ๋าถ้ามีไลน์ add ไลน์มาชมภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ถ้ามีไลน์ add ไลน์มาชมภาพเพิ่มเติมกันได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวหนูจะได้ส่งรูปภาพให้พี่ๆรับชมกันนะคะ นี่นะจ๊ะประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้เป็นองค์ที่5นะคะ EP นี้เป็น EP ที่10 20นะคะพี่จ๋าจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการให้ถูกต้องด้วยนะต่อไปเป็นรายการที่6ค่ะรายการที่6จ้าเป็นปกใบมะขามพี่ๆจ๋า เป็นปกใบมะขามนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆสวยๆเก่าๆมีรอยจานด้านหลังแบบนี้เลยนะคะปกใบมะขามรายการที่6นะคะราคา500บาทส่งฟรีส่งด่วนทุกองค์ทุกรายการเลยเด้อพี่เด้อ ต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่7ค่ะรายการที่7เป็นสมเด็จองค์นี้เลยพี่ๆจ๋า เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะเรียมอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆถูกใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นสมเด็จนะคะรายการที่7นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะพี่ๆรายการที่8นะคะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ พระบ้านๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าได้มาแบบนี้เลยนะคะ เอามาแบ่งปันให้พี่ๆรับชมกันนะคะ ดูให้ถูกใจดูให้ชอบใจนะคะพี่ๆจ๋า ไม่มีถูกใจเราไม่ว่ากันนะคะพี่จ๋ารับชมหรือว่าเข้ามาสอบถามได้นะพี่นะสอบถามพูดคุยกันก่อนได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะพี่ๆจ๋าเป็นรายการที่9รายการที่9เป็นปิดตานะคะพี่ๆ เป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะพี่ๆจ๋าประมาณนี้เลย ปิดตาองค์ที่9นะคะ500 บาททุกรายการจะส่งเป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้จะส่งพัสดุให้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะรายการที่10เป็นองค์นี้เลยค่ะ เป็นองค์นี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้เนื้อหามวลสารเก่าๆสวยๆเลยพี่ๆพระบ้านๆองค์ที่10นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ช่องพระสวยพระเก่าด้วยนะคะ นี่นะจ๊ะประมาณนี้เลยรายการที่10นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11ค่ะรายการที่11นะคะเป็นรายการนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญนะ แอดไลน์มาชมภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่11นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะคะสวยๆเลยจ้ะพี่ๆจัดมาให้รับชมนะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่12รายการที่12เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินพี่ๆจ๋า เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่12นะจ๊ะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะรายการที่13เป็นพระนางพญานะคะพี่ๆเป็นพระนางพญาองค์นี้เลยนะคะรายการที่13นะคะใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดถูกใจช่องด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่13นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระนางพญานะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่14ค่ะ14เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญฉลุแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญฉลุแบบนี้สวยๆเลยพี่จ๋าเรียมอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นเหรียญฉลุรายการที่14นะคะ ต่อไปนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นรายการที่15นะคะรายการที่15เป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะไม่ทราบชื่อนะคะพี่จ๋าว่าชื่อพระอะไรนะคะพี่ๆจ๋า เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆถ้ามีรายแอดไลน์มาหาหนูนะพี่ๆนะ500 บาททุกรายการนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16นะคะรายการที่16เป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆจ๋าเป็นพระปิดตาแบบนี้เลยนะคะรายการที่16นะพี่นะ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจแล้วติดต่อหนูกันเข้ามานะคะพี่ๆจ๋า นี่นะคะแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการให้ถูกต้องนะคะ EP นี้เป็น EP ที่20นะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่17ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆรายการที่17นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะพี่ๆจ๋าประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะรายการที่18เป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นรายการนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระบ้านๆนะคะจัดมาแบ่งปันให้พี่ๆรับชมกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นห่วงเชื่อมติดหรือเปล่า มองไม่ค่อยเห็น เป็นห่วงแบบนี้นะพี่ๆนะ ไม่น่าจะใช่ห่วงเชื่อมหรือมันติดกันได้แค่นี้ นี่นะคะ สวยๆเลยพี่ๆจ๋าเหรียญนี้นะ นี่นะคะ เป็นเหรียญรายการที่18นะคะ ต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่19เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆจ๋า เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเด้อค่ะเด้อรายการที่17นะพี่จ๋า สวยๆคมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆรีบมาปิดรีบมาบูชาได้เลยนะคะใครที่ชอบ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะเหรียญนี้สวยมากๆเลยจ้ะพี่ๆจ๋า ความชอบแต่ละบุคคลจะแตกต่างกันไปนะจ๊ะพี่ๆจ๋าดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจแล้วค่อยติดต่อหนูเข้ามาก็ได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่20ค่ะพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อพรหมหรือเปล่านะสีหน้า นี่นะจ๊ะพี่ๆจ๋าประมาณนี้เลยนะคะรายการที่20นะคะพี่ๆจะส่งพัสดุให้วันนี้นะคะปิดกล่อง10โมงนะคะพี่ๆจ๋าจะส่งประมาณ11โมงนะพี่ๆนะ11โมง11โมงครึ่งประมาณนี้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่21ค่ะรายการที่21นะคะเป็นสมเด็จองค์นี้เลยพี่ๆจ๋าเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะเลี่ยมตลับสีทองแบบนี้เลยค่ะ ดูให้ถูกใจดูให้โดนใจแล้วติดต่อกันเข้ามานะจ๊ะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่21นะคะ เป็นพระสมเด็จนะพี่นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่22ค่ะรายการที่22เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ2503นะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ กำลังดูว่าเป็นห่วงเชื่อมหรือเปล่า เป็นห่วงแบบนี้นะพี่ๆนะไม่ใช่ห่วงเชื่อมนะคะ นี่นะคะ500 บาททุกรายการเลยนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะจ๊ะ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋ารายการที่22นะคะเหรียญหลวงพ่อแดง ต่อไปนะคะเป็นรายการที่23จ้ารายการที่23เป็นสมเด็จองค์นี้เลยพี่ๆจ๋า นี่นะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะจ๊ะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะพี่ๆจ๋า เป็นรายการที่23นะพี่นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่24นะคะรายการที่24นะคะเป็นรายการนี้เลยจ้าพี่ๆถ้ามีไลน์แอดไลน์กันเข้ามานะคะจะได้มาชมภาพเพิ่มเติมนะจ๊ะพี่ๆจ๋า จะได้มาชมภาพเพิ่มเติมกันนะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยพี่ๆจ๋ารายการที่24นะ แล้วก็รายการสุดท้ายค่ะพี่ๆจ๋าเป็นรายการที่25นะคะ เป็นรายการที่25รายการนี้เลยพี่ๆจ๋าเรียมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจแล้วติดต่อหนูเข้ามานะคะ นี่นะจ๊ะพี่ๆจ๋าประมาณนี้เลยค่ะรายการที่25 หมดแล้วนะคะ 25 รายการนะคะ จัดมาให้พี่ๆรับชมนะคะ ถูกใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ช่องทางการติดต่อนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แอดไลน์ด้วย QR code นะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 0816916282 ก็ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์สามารถใช้เพิ่มเพื่อนเป็น ID Line ได้นะคะ พี่ๆลองดูนะคะ และที่สำคัญนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพระสวยพระเก่าด้วยนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 20 นะจ๊ะพี่จ๋าถูกใจรายการไหนก็ติดต่อกันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าสวัสดีค่ะ